ความกดดันนี้พี่ขอรับไว้เอง เหตุการณ์ดังกล่าวนะครับเกิดขึ้นในเกมที่เชลซีในฐานะแชมป์ยุโรปเสมอกับพาลเมรัสดีกรีแชมป์อเมริกาใต้ 1-1 ในช่วง 90 นาทีทำให้ต้องเล่นกันต่อในช่วงต่อเวลาพิเศษอีก 30 นาทีซึ่งหากยังไม่มีผู้ชนะก็จะต้องไปตัดสินกันด้วยการดวลจุดโทษ อย่างไรก็ตามนะครับเกมก็ดำเนินมาจนถึงนาทีที่ 114 เซซาร์ อัซปิลิกวยต้ากัปตันทีมของเชลซีกระโดดยิงในกรอบเขตโทษแล้วบอลมันไปโดนแขนของลวนกาเซียแข้งของพอลเมรัส ซึ่งในตอนแรกนะครับผู้ตัดสินไม่ได้เป่าให้เป็นลูกแฮนด์บอลแต่อย่างใดแต่กัปตันทีมของสิงห์บลูก็เข้าไปประท้วงผู้ตัดสินเพื่อเรียกดู VAR และในเวลาต่อมานะครับก็มีสัญญาณจากห้อง VAR ให้ผู้ตัดสินไปเช็ค VAR ดูหลังจากนั้นผู้ตัดสินก็เป่าเป็นลูกจุดโทษให้แก่สิงห์บลูนะครับต่อเนื่องจากเหตุการณ์ดังกล่าวนะครับอัซปิลิกวยต้านำบอลมาถือไว้กับตัวราวกับว่าเขาเนี่ยจะเป็นคนที่สังหารจุดโทษเองซึ่งเมื่อเป็นเช่นนั้นเขาก็ถูกเหล่าผู้เล่นของพอเมลัสเข้ามาล้อมหน้าล้อมหลังกดดันเขาถึงขนาดที่เอดวนอาตูเอต้าได้รับใบเหลืองไปจากพฤติกรรมที่เข้าไปกดดันคู่แข่งมากจนเกินไปนั่นก็เป็นเพราะว่าในเวลานั้นเหล่าแข้งจากลาตินต่างคิดว่ากัปตันทีมคนนี้จะเป็นคนรับหน้าที่ยิงเองแต่ทุกอย่างกลับไม่ได้เป็นอย่างที่คิดเอาไว้เมื่ออัซปิลิกวยต้านำบอลมาให้กับไคฮาแวร์ตรับหน้าที่ยิงซึ่งปกติแล้วเขาจะเป็นคนที่รับหน้าที่สังหารจุดโทษในยามที่จอร์จินโญ่กับโรเมลู ลูกากูไม่อยู่ในสนามนั่นเลยครับหลังจากนั้นแข้งทีมชาติเยอรมนีก็ซัดบอลเข้าไปไม่พลาดจนกลายเป็นประตูที่พาเชลซีคว้าแชมป์สโมสรโลกเป็นสมัยแรก ทั้งนี้นะครับสิ่งที่อัซปิลิกวยต้าทำนั้นเป็นที่เชื่อกันดีว่าเป็นการทำเพื่อปกป้องไม่ให้ฮาแวร์ตเนี่ยโดนความกดดันจากคู่แข่งจนเกิดอาการประหม่าก็อย่างที่เราเห็นแหละครับตอนที่อัซปิลิกวยต้าถือบอลอยู่นั้นมีผู้เล่นของคู่แข่งเนี่ยเข้ามาล้อมหน้าล้อมหลังพูดจาต่างๆนานาใส่ผมไม่รู้นะครับว่าพวกเขาพูดอะไรกันแต่ที่รู้แน่ๆก็คือพวกเขาเหล่านั้นพยายามทำลายสมาธิในทุกวิถีทางที่ทำได้อาจจะเป็นพูดจาดูถูกใส่หรือพยายามยั่วโมโหเพื่อให้นักเตะเนี่ยหลุดโฟกัส ซึ่งก็อย่างที่เห็นเลยครับอัซปิลิกวยต้านั้นยืนถือบอลและรับฟังทุกอย่างทั้งคำสบประมาทคำยั่วยุต่างๆจากคู่แข่ง ซึ่งอัซปิลิกวยต้าคงจะคิดในใจนะครับแบบด่ามาเต็มที่เลยจะยั่วโมโหอะไรก็แล้วแต่ไม่รู้สึกหรอกเพราะกูไม่ใช่คนยิง <laughs> แม่ฉลาดจริงๆนะหลังจากนั้นนะครับกัปตันทีมของเชลซีก็ยกหน้าที่สังหารจุดโทษให้กับไคฮาแวร์ตและในตอนที่ไคฮาแวร์ตมารับช่วงต่อจากอัซปิลิกวยต้านะครับคู่แข่งก็ไม่สามารถที่จะเข้ามากดดันได้แล้วเพราะโอ้โหคนหนึงก็โดนใบเหลืองไปแล้วนะ ซึ่งหลังจบเกมดังกล่าว ดาวเตะชาวสเปนิสก็ได้ออกมายอมรับนะว่านั่นเป็นสิ่งที่เขาตั้งใจทำเพื่อแบกรับความกดดันแทนรุ่นน้อง ส่วนทางด้านคายฮาแวร์ตก็ได้ออกมาเปิดอกตามตรงนะครับว่าเขาเครียดสุดๆที่รับหน้าที่เป็นคนสังหารจุดโทษในครั้งนี้ หลังจากที่ได้แชมป์ยุโรปตอนนี้เราเป็นแชมป์โลกแล้ว มันฟังดูดีมากขึ้น มันเป็นความรู้สึกที่เหลือเชื่อ ผมวิตกเหมือนกัน มันเป็นลูกโทษที่สำคัญ มันบ้ามาก มันเป็นเรื่องดีที่ผมระงับความกังวลเอาไว้ได้ และผมมีความสุขมาก ผมคิดว่าผมเป็นคนยิงลูกโทษลำดับที่ 3 จอร์จินโญ่ไม่ได้เล่น และโรเมลูลูกากู โดนเปลี่ยนตัวออกไปแล้ว นักเตะคนอื่นๆมอบความเชื่อใจให้กับผม ฮาคิมบอกให้ผมยิงลูกโทษ และทุกคนบอกให้ผมยิง ผมฝันถึงสิ่งนี้มาตั้งแต่เด็ก มันเป็นความรู้สึกที่น่าทึ่งสำหรับผม ผมขอขอบคุณทุกคนที่ทำให้ผมได้มาอยู่ที่นี่ ผมขอขอบคุณครอบครัว และแฟนของผม คายฮาแวร์ตเผย เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งวันที่ยอดเยี่ยมมากๆนะครับสำหรับฮาแวร์ตและก็ต้องขอบคุณรุ่นพี่คนนี้อย่างอัซปิลิกวยต้าด้วยที่ใช้แผนเด็ดๆแบกรับความกดดันทุกอย่างแทนน้อง ทั้งนี้นะครับอัซปิลิกวยต้าเนี่ยได้สร้างประวัติศาสตร์เป็นผู้เล่นเชลซีคนแรกที่ได้แชมป์รายการใหญ่ ครบทุกถ้วยไล่ตั้งแต่แชมป์พรีเมียร์ลีก 2 สมัย FA คัพ 1 สมัย ลีกคัพ 1 สมัย ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก 1 สมัย แชมป์ยูโรปาลีก 2 สมัย แชมป์ยูฟ่าซูเปอร์คัพ 1 สมัย และล่าสุดแชมป์ฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพ 1 สมัย แล้วทุกคนเลยครับคิดเห็นยังไงกับอัซปิลิกวยต้าที่แบกรับความกดดันแทนไคฮาแวร์ตก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ และสุดท้ายนี้สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดปุ่มกระดิ่งข้างๆให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า